โกลเด้นพรีเมียร์ลีกโทฟี่สัญลักษณ์แห่งความไร้พ่าย ถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกสีทองสุดพิเศษที่มีเพียงทีมเดียวในประวัติศาสตร์ที่ได้ครอบครอง เรื่องราวแห่งความยิ่งใหญ่ของอาร์เซนอลที่ฝากตำนานไว้ด้วยการคว้าแชมป์โดยที่ไม่แพ้ใครแม้แต่นัดเดียว พร้อมเจาะลึกความสำเร็จและผู้เล่นสำคัญที่ทำให้เกิด The Invincible ทีมไร้พ่ายตลอดกาล การเป็นแชมป์โดยไม่แพ้ใครคือความสำเร็จที่ไม่มีใครสามารถลบออกจากประวัติศาสตร์ได้ อาร์แซน เวนเกอร์ ตำนานกุนซือของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอล เมื่อพูดถึงทีมฟุตบอลที่ทำผลงานไร้พ่ายในอังกฤษ หลายคนมักจะนึกถึงอาร์เซนอลที่สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการไม่แพ้ทีมใดในพรีเมียร์ลีกตลอดทั้งฤดูกาล แต่จริงๆ แล้วทีมที่เคยทำสถิติไร้พ่ายในลีกอังกฤษมาก่อนหน้านั้นคือเปรสตัน นอร์ทเอนด์ ในฤดูกาลที่ 1888 ถึง 1889 ซึ่งเป็นฤดูกาลแรกของการจัดแข่งขันฟุตบอลลีกอังกฤษ เปรสตัน นอร์ทเอนด์ในฤดูกาลนั้นสามารถทำผลงานไร้พ่ายตลอด 22 นัดในลีกพร้อมกับคว้าแชมป์ลีกในที่สุด การไม่แพ้ใครในฤดูกาลนั้นยังคงถูกพูดถึงจนถึงทุกวันนี้เป็นหนึ่งในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษ ดังนั้นถึงแม้ว่าอาร์เซนอลจะเป็นทีมที่ทุกคนจำได้ในเรื่องการไร้พ่ายในพรีเมียร์ลีกแต่เปรสตัน นอร์ทเอนด์ก็ถือเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ที่ทำได้ในลีกสูงสุดของอังกฤษมาก่อนและถือเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จในยุคแรกของฟุตบอลลีก หากจะพูดเรื่องฟุตบอลให้เป็นปัจจุบันมากขึ้นสำหรับวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงก็คงจะเป็นการคว้าแชมป์ถ้วยโกลเด้นพรีเมียร์ลีกโทฟี่สัญลักษณ์แห่งความไร้พ่ายหนึ่งเดียวที่เคยมีมา ย้อนรอยกลับไปในการห้ำหั่นแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในยุคแรกเริ่มในยุคนั้นเต็มไปด้วยการแข่งขันอันดุเดือดระหว่างทีมยักษ์ใหญ่ของอังกฤษหลายสโมสรผลัดกันครองความเป็นใหญ่และมีการขับเคี่ยวเพื่อคว้าแชมป์อย่างเข้มข้นในแต่ละฤดูกาลณขณะนั้น ถือเป็นยุครุ่งเรืองของหลายๆทีมและเป็นช่วงที่ลีกอังกฤษกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วมีสโมสรยักษ์ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงมากมาย ทีมเหล่านี้ล้วนมีบทบาทสำคัญในการสร้างความนิยมให้พรีเมียร์ลีกกลายเป็นหนึ่งในลีกฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในช่วงเวลานั้นหนึ่งในทีมที่น่าจับตามองอย่างอาร์เซนอลเป็นหนึ่งทีมที่มีบทบาทสำคัญในการแข่งขันชิงแชมป์และหากพูดถึงบุคคลที่เปลี่ยนอาร์เซนอลจากทีมระดับกลางตารางให้กลายเป็นทีมชั้นนำของอังกฤษและยุโรปคือชื่อที่ไม่มีใครลืมได้ลงอาร์แซน เวนเกอร์ เมื่อเขาเข้ามาคุมทีมในปี 1996 หลายคนตั้งคำถามว่าเวนเกอร์คือใคร เพราะก่อนหน้านี้เขาเป็นเพียงกุนซือที่คุมทีมในลีกฝรั่งเศสและลีกญี่ปุ่น การรับตำแหน่งของเขาไม่เป็นที่คาดหวังโดยสื่ออังกฤษและแฟนๆของสโมสรมากนัก แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นคือการเปลี่ยนโฉมหน้าอาร์เซนอลไปตลอดกาล เวนเกอร์มีชื่อเสียงในเรื่องของการสร้างสรรค์ฟุตบอลที่เต็มไปด้วยความรวดเร็วและสวยงาม เขาได้นำฟุตบอลสไตล์การครองบอลมาใช้กับอาร์เซนอลโดยเน้นการเคลื่อนที่ของบอลอย่างรวดเร็ว การจับบอลและจ่ายบอลในระยะสั้นที่แม่นยำเพื่อสร้างการโจมตีที่มีประสิทธิภาพที่สุด นักเตะอาร์เซนอลในยุคเวนเกอร์มักจะมีเทคนิคดีและมีความเข้าใจในเกมที่ลึกซึ้ง การเข้ารับตำแหน่งของอาร์แซน เวนเกอร์กลายเป็นผู้จัดการทีมต่างชาติคนแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร ด้วยสไตล์การทำทีมที่เน้นเกมบุกสวยงามและการพัฒนานักเตะเยาวชน ซึ่งในยุคนั้นฟุตบอลอังกฤษยังคงใช้สไตล์การเล่นที่เน้นความแข็งแกร่งและบอลโยนยาว แต่เวนเกอร์นำเอาแนวคิดใหม่ๆจากยุโรปเข้ามาสู่ทีมไม่ว่าจะเป็นระบบโภชนาการและวิทยาศาสตร์การกีฬาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตนักเตะเน้นกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพและงดแอลกอฮอล์ใช้เทคโนโลยีวิเคราะห์สภาพร่างกายช่วยให้นักเตะมีความฟิตตลอดทั้งฤดูกาลสไตล์การเล่นที่สวยงามของเวนเกอร์คือการสร้างทีมที่เน้นการครองบอลการเล่นเกมรุกที่รวดเร็วและสร้างสรรค์และการพัฒนานักเตะเยาวชนเพื่อเติมเต็มระบบทีมที่มีความยืดหยุ่นและสามารถปรับตัวได้ตามสถานการณ์ให้ความสำคัญกับการบุกแต่เขาไม่ละเลยที่จะรักษาสมดุลในเกมรับแม้จะรู้จักกันดีในฐานะผู้จัดการทีมที่เน้นเกมรุกเป็นหลักการปรับใช้แนวรับ 4-4-2 หรือ 4-3-3 ที่แข็งแกร่งในบางช่วงเวลาเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญที่ช่วยให้อาร์เซนอลไม่ถูกโจมตีอย่างง่ายดาย จากบอลโยนยาวสู่เกมรุกแบบ Pass and Move เล่นบอลลงพื้นจ่ายบอลเร็วเน้นการครองบอลและสร้างสรรค์เกมเขาคือหนึ่งในผู้จัดการทีมที่สร้างแนวทางการเล่นฟุตบอลที่มีเอกลักษณ์การค้นหานักเตะดาวรุ่งเวนเกอร์เปิดตลาดใหม่ๆดึงนักเตะฝรั่งเศสและแอฟริกาเข้ามาโดยเฉพาะการเซ็นสัญญากับผู้เล่นที่คนอื่นมองข้ามแต่เวนเกอร์นั้นเห็นศักยภาพ เวนเกอร์มีชื่อเสียงในการให้โอกาสนักเตะหนุ่มๆในการลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ซึ่งนักเตะที่ได้รับโอกาสจากเขามักจะได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องการเปลี่ยนแปลงสำคัญคือการดึงนักเตะฝีเท้าดีแต่ราคาไม่สูงมาร่วมทีมพร้อมทั้งเสริมวัฒนธรรมการเล่นเกมรุกที่ลื่นไหลและนักเตะสำคัญที่เขาดึงมาสู่ทีมได้แก่ปาทริก วิเอล่ากองกลางตัวตัดเกมผู้ทรงอิทธิพล มีบทบาทสำคัญในการคุมเกมกลางสนามและเป็นกัปตันทีมของอาร์เซนอลในช่วงหลายปีโดยเขาสามารถเชื่อมเกมจากแนวรับสู่การโจมตีได้ดีเขามีทักษะในการสกัดบอลและปิดช่องทางการโจมตีของคู่ต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมีความสามารถในการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าและถอยหลังได้อย่างรวดเร็วทำให้เขาสามารถสนับสนุนทั้งเกมรับและเกมรุกแม้จะเป็นกองกลางตัวรับแต่เขาก็สามารถยิงประตูจากระยะไกลได้บ่อยครั้ง เธียรี่ อองรีกองหน้าในตำนาน สไตล์การเล่นที่มีพรสวรรค์ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกกับ 175 ประตูจาก 258 นัดในพรีเมียร์ลีกอยู่อันดับที่ 7 ของตารางดาวซัลโวตลอดกาล อองลีมีความเร็วที่น่าเหลือเชื่อซึ่งทำให้เขาสามารถวิ่งหนีการประกบของกองหลังและเป็นภัยคุกคามอย่างมากในการโจมตีมีเทคนิคการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมทั้งการยิงประตูจากระยะไกลการจบสกอร์แบบคมกริบและการใช้เท้าทั้งสองข้างในการยิงสามารถเคลื่อนที่ไปในพื้นที่ว่างได้ดีโดยไม่จำเป็นต้องยืนในกรอบเขตโทษเสมอเขามักจะวิ่งออกจากกรอบและโจมตีจากมุมต่างๆ นอกจากการเป็นผู้ทำประตูแล้วอองลีเป็นนักสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมโดยเฉพาะการยืนเป็นกองหน้าตัวกลางที่คอยเปิดบอลให้ผู้เล่นอื่นเข้าไปยิง เดนิส เบิร์กแคมป์ เพลย์เมเกอร์อัจฉริยะ เป็นนักเตะที่มีทักษะการเล่นที่ยอดเยี่ยมและมีวิสัยทัศน์ที่แตกต่างจากคนอื่น เขาคือเพลย์เมคเกอร์ที่สามารถคุมเกมรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ เขามีความสามารถในการมองเห็นช่องว่างในเกมและเปิดโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้ทำประตู เขามีเทคนิคการควบคุมบอลที่ละเอียดและมีความแม่นยำสูงโดยเฉพาะการรับบอลและส่งบอลในระยะใกล้ เดนิสมักจะเคลื่อนที่อย่างชาญฉลาด ไม่จำเป็นต้องวิ่งมาก เขามีการเคลื่อนที่ไปในจุดที่ไม่คาดคิดเพื่อให้สามารถรับบอลได้ง่าย นอกจากการเป็นผู้สร้างสรรค์เกมแล้ว เขายังเป็นนักยิงประตูที่ยอดเยี่ยมและมีลูกยิงที่แม่นยำจากหลายตำแหน่ง โซ แคมเบล กองหลังตัวเก่ง มีความแข็งแกร่งและทักษะป้องกันที่โดดเด่น เขาคือหัวใจในการป้องกันของอาร์เซนอลในช่วงหลายปี เขามีความสามารถในการอ่านเกมที่ดีและคอยจัดการกับการโจมตีของคู่ต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เขามีรูปร่างที่แข็งแกร่งและสามารถทุ่มเทในการเข้าสกัดบอลไม่ว่าจะลูกกลางอากาศหรือลูกพื้นดิน และยังสามารถเป็นตัวอันตรายในเกมรุกโดยเฉพาะลูกเตะมุม เขามีความสามารถในการทำประตูจากลูกกลางอากาศได้ดี เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีความเป็นผู้นำและเคยได้รับบทบาทกัปตันทีมในการแข่งขันบางครั้ง ทั้ง 4 นักเตะมีบทบาทสำคัญในการสร้างความสำเร็จให้กับอาร์เซนอลในยุคของอาร์แซน เวนเกอร์ ซึ่งตลอดการคุมทีมของเวนเกอร์นานถึง 22 ปี เขาพาอาร์เซนอลคว้าแชมป์ในหลายรายการรวม 17 รายการได้สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก 3 สมัย แชมป์ FA คัพ 7 สมัย และแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ 7 สมัย อย่างในฤดูกาลที่ 1997-98 เขากลายเป็นผู้จัดการทีมต่างชาติคนแรกที่พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและ FA คัพได้ในฤดูกาลเดียว กลายเป็นทีมแรกที่ทำดับเบิลแชมป์ในรอบ 25 ปี หลังจากเข้ามาคุมทีมได้แค่ปีเดียว ต่อมาก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกติดต่อกันในฤดูกาลที่ 2001-2002 และ 2003-2004 ส่วนไฮไลท์สูงสุดในยุคของเวนเกอร์ก็คงต้องยกให้ฤดูกาลที่ 2003-2004 ซึ่งอาร์เซนอลสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกโดยไม่แพ้เลยแม้แต่เกมเดียว กลายเป็นทีมแรกในยุคพรีเมียร์ลีกถือเป็นสโมสรแรกในรอบ 115 ปีของอังกฤษที่คว้าแชมป์ฟุตบอลลีกโดยไม่แพ้ทีมใดเลยทั้งฤดูกาล และเป็นทีมที่ 2 ในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษที่ทำได้ต่อจากเปรสตันนอร์ทเอนด์เมื่อปี 1889 จาก 22 เกมชนะ 18 เสมอ 4 คว้าแชมป์ไปในปีนั้น ซึ่งเป็นปีแรกของลีกฟุตบอลอังกฤษแถมชนะ FA คัพจนได้แชมป์ไปอีก 5 นัดรวด เช่นเดียวกันกับอาร์เซนอลที่ชนะ 26 นัด เสมอ 12 นัด ยิงได้ 73 ประตู เสีย 26 ประตู และเก็บได้ 90 คะแนน สร้างสถิติไม่แพ้ใคร 49 นัดติดต่อกัน ซึ่งสถิตินี้ยังไม่มีทีมไหนล้มได้จนถึงทุกวันนี้ ซึ่งทำให้พวกเขากลายเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่คว้าแชมป์แบบไร้พ่าย และเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองความสำเร็จนี้พรีเมียร์ลีกจึงมอบโทรฟี่สีทองพิเศษให้กับอาร์เซนอล ซึ่งแตกต่างจากถ้วยแชมป์ปกติที่เป็นสีเงิน หรือที่เรียกกันว่าโกลเด้น โทรฟี่เป็นสัญลักษณ์แห่งความไร้เทียมทานและความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในยุคนั้นด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกโดยที่ไม่แพ้ใครเลยตลอดทั้งฤดูกาล มรดกของอาร์แซน เวนเกอร์ยังคงเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาโครงสร้างสโมสร เช่นการย้ายสนามจากไฮบิวรีไปยังเอมิเรตส์สเตเดียมในปี 2006 ซึ่งเป็นรากฐานความมั่นคงของสโมสรในระยะยาว ยุคของอาร์แซน เวนเกอร์ไม่เพียงแต่เป็นช่วงเวลาที่อาร์เซนอลประสบความสำเร็จสูงสุด แต่ยังเปลี่ยนแปลงวงการฟุตบอลอังกฤษในแง่สไตล์การเล่นและการบริหารทีม ความสำเร็จของ The Invincible ยังคงเป็นความภูมิใจของแฟนอาร์เซนอลและเป็นตำนานที่ยากจะลืมเลือน